เลยแบบ
ค่ะ
ได้พรีเซนเตอร์ด้วย
อ๋ออ๋อก็
บ้างคะ
ก็ดีใจกับกับทิกเกอร์มากๆค่ะ เพราะว่าเขาก็แบบ ตั้งใจมากๆอะค่ะ แล้วก็แบบอืมรู้สึกแบบแล้ววันนี้มีมินิคอนเสิร์ตให้ดูด้วย ก็เลยได้ได้แบบได้ดูลูกแบบทั้งร้องทั้งเต้นทั้งทั้งแบบ กินยำๆให้ดู <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะชวบชวบ
รวบ
สูสู
รวบ
ชวบ
รวบครับ
พี่กี้รู้สึกไงว่าจากเด็กฝึกวันนั้นมาไกลได้ถึงทุกวันนี้เราเป็นแม่เรา
ภูมิใจไหมคะภูมิใจ
มันเกินความคาดแค่ไหน
อ๋อ ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจภูมิใจค่ะ เพราะว่าอืมเขาก็แบบตั้งใจและฝึกฝน แล้วก็ แบบทำได้ดี ก็ ใจ <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละ
เออ
I'm proud of you ตลอด
ทิกเกอร์ทิกเกอร์แม่ซึ้งบ่อยไหมเวลาแม่พูดอย่างนี้แล้วแม่จะชอบมีน้ำตามา
เอ่อ ช่วงนี้ไม่ค่อยละครับ ช่วงนี้ช่วงนี้เหมือนเป็นการแบบให้กำลังใจมากกว่าครับใช่การให้กำลังใจไม่ต้องมันไม่ต้องแบบเป็น
เออเออ
emotion ที่แบบ ซึ้งมากขนาดนั้นแต่ส่งความรักให้ตลอดครับผม ใช่ครับ
ที่อยากบอก
แล้วเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมก็เซอร์ไพรส์ว่า <laughs> เมื่อเช้า เมื่อเช้า แม่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนวันนี้ ผมก็เลยเซอร์ไพรส์ตอนเห็นคุณแม่นั่งอยู่นั่งอยู่ใน audience ใช่ไหมครับ แล้วก็ยิ่งเซอร์ไพรส์อีกตอนคุณแม่ <laughs> มาจากหลังเวทีกับดอกไม้ครับแล้วแบบมันเป็น moment ที่พิเศษมากๆครับ แล้วเป็นการงานพรีเซนเตอร์อันแรกของผมมามีคุณแม่มามา support มาเชียร์ด้วยผมว่า happy happy มากๆ
ค่ะพี่ฝากฝั่งลูกชายเลยค่ะแบบต่อหน้ากล้องหน่อยแบบว่า
อ๋อ
ให้กำลังใจ support อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะที่เอิ่ม ให้การต้อนรับแล้วก็รักทิกเกอร์นะคะ แล้วก็แบบในฐานะที่เป็นแม่นะคะ ก็จะก็ไม่มีอะไรที่แบบ ดีใจแล้วก็เอิ่มภูมิใจมากไปกว่านี้แล้วค่ะ การที่เราได้เห็นลูกเราได้ได้ก้าวมาทำงานในทำในสิ่งที่เขารัก แล้วก็ได้การยอมรับนะคะ ก็อันนี้คือที่สุดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยินดีกับทิกเกอร์มากๆเลยสุด
อืม
ยอด
Thank you, thank you, thank you.
จริงๆจริงๆพี่กี้รู้สึกไหมว่ามันทลายกับคนที่ก่อนหน้านี้มองว่าเป็นว่าแม่เป็นนักร้องพ่อเป็นนักร้องลูกก็อาจจะต้องอะไรแต่จริงๆแล้วนี่เขาดังด้วยตัวของเขาเองแล้วด้วยผลงานตรงนี้มันโล่งใจหรือมันดีใจแบบปลดล็อกมา
คือกี้ไม่เคย เราไม่เคยคิดว่ามันจะเอ่ม มันจะมีการแบบว่า เอ๊ะ อะไรยังไงเราไม่คิดอย่างนั้น เพราะว่าความที่เราเป็นแม่เราก็เอ่อคุณพ่อแม่และลูกยังไงก็คือส่งเสริมไปด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็ คิดมาตลอดว่าทิกเกอร์ก็จะต้องเป็นสไตล์ของทิกเกอร์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อด้วยยุคสมัยด้วยเพลงด้วยด้วยการแบบหลาย ๆ อย่าง มันก็เป็นสไตล์ของเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นสไตล์เราจะแบบว่าคนละอย่างอย่างที่ทิกเกอร์บอกเลยอะค่ะ ใช่
จริงๆพี่นิโคลมีคำปรึกษาไงอย่างจะปล่อยหนึ่งเพลงอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นแทนลูกมาว่าเพลงนี้มันจะดังแค่ไหนหรือเพลงนี้คนจะให้การตอบรับยังไง
ค่ะ อืมตื่นเต้นที่ว่า ผลงานเราจะได้ออกไปแล้ว เราจะตื่นเต้นตรงนั้นเอ่อส่วนการตอบรับเป็นยังไง มันคือแบบว่ามันมันเป็นโบนัสอยู่แล้ว การการที่เราได้ทำงานแล้วออกไปให้ทุกๆคนได้ได้ได้ชมได้ฟังได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นมันก็คือชื่นใจของเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
Yep.
แล้วไม่ว่าจะอะไรตอบกลับมาเนี่ย มันก็คือแบบ
Bonus.
โบนัสจริงๆ
Yeah.
ใช่
เดือนหน้าก็เป็นเดือนสิงหาคมเป็นวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี any surprise อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ หรือว่าจะตั้งใจจะมี plan อะไรให้แม่ไหมคะ
ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์ผมบอกไม่ได้อะ
อ๋อไม่ก็ได้ก็แบบว่า
อ่ะแล้วที่ผ่านมาแล้วที่แล้วที่ผ่านมาแล้วที่ผ่านมา
เผื่อจะมีอะไรเงี้ย
ที่ผ่านมาแม่ลูกส่วนมากจะเป็นแบบไหน
ปีที่แล้ว
จริง ๆแบบสบายๆครับ เราจะเหมือน spend ตั้งใจ spend time together ให้แบบจริงๆอะครับแบบออกไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันแล้วใช้ชีวิตด้วย แบบใช้วันนั้นให้มันให้มันคุ้มทำแบบหลายอย่างในวันนั้นเป็น experience ด้วยกันอะไรแบบนั้นนะครับผม
อ่าก็คือตารางงานจะแน่นมาก
นี่ไง
อ๋อแล้วก็มีพวงมาลัยให้ครับอันนั้นคืออันนั้นคือทางการแต่แบบถ้าแบบอะไรที่อะไรที่
อืม
อบอุ่นแบบ
สองคนอย่างนี้
ใช่ใช่สองคนแล้วแบบเพราะช่วงนี้เราก็ทำงานกันเยอะเหมือนกันนะครับผมกับแม่ทำงานพร้อมกันนะครับแล้วพอพอได้มีวันแม่ได้ไป
ใช่
spend time ด้วยกันมันก็เราก็จะใช้ชีวิตแบบ yeah let's have fun แบบ
แม่มี request ไหมคะ
ชิลๆ
เมื่อวานอ่ะเออฉันแบบดีมากเลยความรู้สึกแบบปลื้มมากเลยคือ พวกเราก็จะซ้อมกันห้องหนึ่งนะคะสำหรับ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อ่ะ
แล้วส่วนทิกเกอร์กับ เพอร์เซสก็ซ้อมอีกห้องหนึ่งแล้วใช่แล้วห้องแม่ ห้องแม่ก็จะพาไป ห้องลูกไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้แบบเหมือนเราได้ทำงานด้วยกันแต่แบบ
ก็คือ
มันดีอ่ะมันดีมากๆเลยอะ
ก็คือพาพาป้าป้าอาไปดูหลานซ้อม เราเป็นแม่เราเป็นแม่ไง
พี่ๆนะนะละกัน
เอาพี่พี่อ๋อจะได้ดูใกล้ชิดกัน
พี่ๆดีกว่าครับพี่ๆดีกว่า
เออ
พี่พี่พี่ๆนะนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆวันแม่ที่ผ่านมาเราซื้อยังไงบ้างพี่นิโควันแม่ปีปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้วปีก่อนก่อนหน้านี้อะค่ะ
อ๋อทิกเกอร์ก็จะให้เอ่อพวงมาลัยค่ะให้พวงมาลัยแล้วก็กราบค่ะค่ะ แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันอย่างที่ทิกเกอร์บอกค่ะก็จะดูทีวีแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างปีนี้พี่นิโคทราบยังเขาว่าเขาได้รับรางวัลลูก
ค่ะ
ตันยูลูกกตัญญู
กตัญญู
ทราบ
ครับ
ด้วย
ค่ะ ทราบค่ะทราบค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างลูกเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ยังไงที่รู้สึกว่า
ปลื้มปริ่มไหมคะ
ได้อยู่แน่นอนมันต้องได้
แหมแม่แม่ทุกคนก็จะต้องต้องต้องคิดอย่างนี้เกี่ยวกับเอ่อกับกับลูกตัวเองอะนะคะก็ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะที่เลือกทิกเกอร์ค่ะก็ก็เอิ่มดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กดีจริงๆค่ะแล้วเขาก็รักแม่รักพ่อรักครอบครัว
นิกกี้ขาด้วยความที่ลูกชายโตเป็นหนุ่มหล่อห่วงไหมคะ
มีชื่อเสียงด้วยเออ
เออห่วงไหมคะ
ห่วงที่แบบว่าอ่ะพูดตรงๆสาวๆเข้ามา อ่ะมีแฟนไหม
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงหรือไม่ห่วง
ไม่ไม่ห่วงเอ้ยไม่ห่วง แต่ก็มีความเป็นห่วงทั่วไป
อ่า
แต่แต่ว่าไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะ
อ่า
ค่ะโตแล้วโตแล้วค่ะโตแล้ว
วันถ้าวัน
อะไรอย่างที่ผ่านมาถ้าเขามีแฟนเรายังไงบ้าง
ที่ผ่านมาไม่ไม่มีค่ะก็ก็เป็นเพื่อน
ไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีไม่มีอะไร <laughs> หมายถึงอะไรยังไงแม่
ไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งไป
เอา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 
เออ
ก็ก็คือเขา
ก็เป็นแบบ puppy love อะครับแบบตอนแบบ
อ่าอ่า
I don't know
อ่ะไม่งั้นพี่อ่ะพี่ถามนะคะทิกเกอร์เวลาเรามี
เพื่อน
puppy love อย่างเงี้ยเรามีพามาให้แม่แนะนำรู้จักไหมหรือว่ายังไง
คือช่วงนั้นก็ผมเรียนอยู่อะครับก็คุณแม่ก็จะเจอที่โรงเรียนอยู่แล้วมันก็มันก็มันก็จะแบบ บังเอิญเจอกันมันจะเป็นจังหวะแบบนั้นนะครับ
แล้วบังเอิญณณ moment นั้นบังเอิญเจอกันเป็นยังไงบ้างแม่หน้าเป็นยังไง
ก็แม่
ถาม
อ่านไม่ออกอ่านผมอ่านไม่ออกครับแต่ผมก็หน้าแดงหูแดงแบบ
อ๋อ อ่า ทำไมอากาศมันร้อนเหรอตรงนั้นที่
จริงๆอ่ะแม่ไม่รู้หรอกแต่พอเห็นอาการลูกก็เลยแบบ
อ๋ออ๋อคือลูกหน้าแดงหัวเดียวก็คือจับ
อ๋อ
จริง
ได้
พี่ที่ค่ะถามว่าวันถ้าวันหนึ่งแบบน้องมีแฟนแล้วแบบว่าอาจจะไม่มีเวลาให้เรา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 รู้สึกเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคือแบบเขาต้องไปอยู่กับ
ถ้ามันต้องถึงเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะ
อ๋อ อืม กี้ว่ามันเป็นอาการของมันเป็นปกตินะคะไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือทำงานหรือการที่เราต้องใช้เวลาที่ห่างออกจากกันน่ะมันเป็นธรรมชาติค่ะก็ก็ต้องเหงาอยู่แล้วอะค่ะในฐานะเป็นแม่แล้วเราก็เป็นแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวอะหมายหมายถึงว่ามีกันสองคนแต่ว่าทีนี้ชีวิตทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แบบเออลูกรักเราแล้วแบบลูกไปทำงานนะลูกไปอะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะโอเค
แม่ไม่เหงาเนาะ
ค่ะ
แม่ไม่เหงา
เหงาอยู่แล้วมันต้องมีอารมณ์เหงาอยู่แล้วต้องคิดถึงลูกอยู่แล้วล่ะ นี่ขนาดอยู่ด้วยกันยังคิดถึงเลยอ่ะเพราะว่า
อะไรอย่างนี้มัน แล้วพออย่างนี้มันต้องคุยกันไหมว่าเออต้องแบ่งเวลายังไงอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงนี้มันแบ่งไม่ค่อยได้ครับผม
มันไม่มีเวลาจะแบ่ง <laughs> ไม่มีเวลา
ช่วงนี้ ลุยงานลุยงานก่อนครับ
อะไรที่ก็รู้ไหมว่าแม่ชอบ แบบไหนถ้าคนที่มาเป็นแฟนแม่ชอบสเปคแบบไหนถ้าคนที่เป็นแฟนเราแม่ชอบแบบไหนถึงจะถูกใจแม่
ก็ จริงๆก็น่าจะเป็นคนที่เหมือน ถ้าใช้คำภาษาอังกฤษอะครับเป็นคนที่ compliment my personality ไม่ใช่ compliment แบบพูดสิ่งดีๆมันคือ compliment แบบไปด้วยกันแล้วมันจะบวก
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้แล้วมันจะบวกอันนั้นน่าจะเป็นแบบเขาไม่น่าจะคุณแม่ไม่น่าจะคิดถึงอะไรละเอียดแบบ
อ่ะ
ลึกขนาดนั้นนะครับเป็นแบบ
อ๋อ
ถ้าเขาถ้าเขาดีสำหรับผมเขาก็ happy
ก็คือคบกันแล้วส่งเสริมกันอย่างนี้
ใช่ส่งเสริม yes that's the word
อ่ะ แล้วถ้าถ้าสมมติเป็นอาอายได้ไหมคะอาย
เออพี่นิโคลรู้สึกไงบ้างตอนนี้คนจับจิ้นกัน
เออมันเอ็มวง เอ็ม วีใดๆอาอายอ่ะน้องก็น่ารักเนาะ
เออคนจับจิ้นกันเราได้ยินข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
sorry I ขอโทษนะครับ I
อาอายน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
อ่า อ่าแล้วเขาจับจิ้นกับรูปเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือทิกเกอร์ว่าไงมันมีก็ว่างั้นนะ
อ่าอ่าครับ
เออ
เป็นเพื่อนไม่ลูกหรือว่าไงคะ
คือ เป็นเพื่อนกัน
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
เออ
แต่อาอายน่ารักนะคะแบบน่ารักมากคือแบบแบบ เป็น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 คนที่น่ารักอะเนาะ
อ่า
แบบ
วันนี้นะ
แบบ cute อะเออ
แสดงพี่พิกกี้เคยเจอแล้ว
เจอค่ะเจอบ่อยเลยค่ะ
อืมอันเป็นไงบ้าง
เจอกันในงานนะคะเวลาไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
พอเขาจิ้นกันรู้สึกไงบ้างทิกเกอร์
ก็ก็ ก็
เขาจิ้นกันรู้สึกไง
อธิบายความรู้สึกไม่ได้ครับ ก็เหมือนแบบขอบคุณที่ติดตามงานนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เหมือน เห็นถึงเห็นถึงแบบความตั้งใจของผมกับอาอายตอนทำงานครับว่าเราเราตั้งใจกับงานมากๆที่ที่ผลงานแบบ ผิดหน้าที่เราก็เราก็ตั้งใจกันมากๆครับแล้วขอบคุณที่ทุกคนแบบติดตามกันแล้วก็ เห็นถึงความตั้งใจครับ
อ่าโอเคครับอ่ะสุดท้ายแล้วเต้นค่ะ
เต้นนะ
เต้น เต้น
เป็นอะไรคะ
อันนี้เอาจริงใช่ไหม
ใช่อย่างอาอายเต้นค่ะเราเป็นอาอายที่นิโคเราสวมบทเป็น อา อาย
Just follow me, just follow me, just follow me.
เออ
I'll go slow. มีหน้าที่เป็นแค่เพื่อนที่ดี
เออ
แต่ตอนสุดท้ายเป็นหน้าที่ upside down ทุกทีหลงรักเธอ
ที่ทุก
heart แล้วทำไงดี ทำไมจึงเป็น
เป็นแบบ
ยกไหล่อ้าวมีหน้าที่แค่ปรึกษาดูแล แต่ห่วงใยกันจะไม่มีข้อแม้ต้องขอ right and love เอ้ความรักที่ชอบหน้าที่ของฉัน
ชอบนะ ฉันไม่มี
ว้าว
เก่งมากสมแล้วที่เราเป็นกระโปโลมาก่อนแล้วเราจะ
เก่งเหรอ จริงเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ก็เก่งโอเค